สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวของสาวไทยกันต่อเลยนะครับ สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ นักกีฬาก็เดินทางมาพร้อมกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ และก็หลังจากที่ทุกคนนะครับ ผ่านการตรวจโรคโควิด -19 นะครับ แล้วก็ผลเป็นลบทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ น่าพึงพอใจนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่โชคดีนะครับ โดยที่เมื่อคืนนะครับ ทีมสาวไทยก็จะออกเดินทางไปที่ประเทศ กาตาร์นะครับ ในเวลา 3:10 น.โดยประมาณนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศกาตาร์นะครับ เพื่อที่จะเดินทางต่อไปที่มิลานนะครับ อิตาลีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมภาพสวยๆของสาวๆกันนะครับ ว่าบรรยากาศตอนที่อยู่ สนามบินเป็นยังไงนะครับ ซึ่งรูปภาพทั้งหมดนะครับ ก็ขอขอบคุณทาง เพจของ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ Facebook ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพสวยๆกันเลยนะครับ ภาพที่เห็นภาพแรกนะครับ ก็จะเป็นน้องฉัตรสุดานะครับ ก็มีปิยนุชนะครับปิยนุชซึ่งนักกีฬาทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็มีการใส่สวมเสื้อสีแดงนะครับ สกรีนด้วยคำว่าวอลเลย์บอลนะครับ มีไทยแลนด์นะครับ เล็กๆ สกรีนด้วยคำว่าวอลเลย์นะครับ ก็บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ อารีนานะครับ สิริมานะครับ ปูมัลลิกานะครับ ปูก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ เคยคุยกับแม่ว่าถ้าเกิดไปแข่งอิตาลีแม่จะเห็นว่ายังไงนะครับ แม่ก็ได้บอกไปว่าไปเถอะไปทำเพื่อชาตินะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ให้ความเสียสละและก็ทุกคนเห็นถึงความสำคัญกันหมดนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ อนุมานะครับ ตอนนี้อนุมาน่าจะแพ็คของกินไปเยอะเลยนะครับ เต็มกระเป๋าเลยนะครับ กัปตันกิวิลาวันนะครับ กับบะหมี่ถาประไพพันธ์นะครับ จำพรยะผา โสรยานะครับ โสรยาก็ชุดเตรียมพร้อมมากนะครับ นุสลานะครับ สุทัตตานะครับ ทัตตาจากสุพรีครับ ฉัตรสุดานะครับฉัตรสุดาถึงแม้ว่าจะสูงไม่มากนะครับแต่เป็นผู้เล่นที่แฟนวอลเลย์บอลนะครับรอลุ้นตลอดว่าหลังจากไปแข่งระดับชาติจะสามารถทะลุผ่านบล็อก ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับความเหนียวก็ ทางฉัตรสุดาก็เล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับ วัชริยานะครับวัชริยาบอลเร็วจากสุพรีมนะครับ ปลื้มจิตนะครับปลื้มจิตก็ หน้าผากก็ไปเปิดประตูรถแล้วก็โดนขอบประตูรถนะครับชน เป็นแผลนิดหน่อยนะครับ ปูมัลลิกานะครับ ปิยนุชนะครับปิยนุชแป้นน้อยนะครับ โสรยาชุด อนุมานะครับ ช่วยโค้ช ครับ ก็มีถาประไพพันธ์นะครับ สลานะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับที่นักกีฬาต้องเตรียมพร้อม รวมถึงอาหารนะครับจากที่เห็นจาก อนุมาเมื่อกี้นะครับการแพ็กเกจการเตรียมอาหารก็ทุกคนน่าจะเตรียมพร้อมนะครับ เนื่องจากเป็นการ เก็บตัวแบบบับเบิลนะครับซึ่งการออกไปข้างนอกอะไรนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากอาหารจากโรงแรมแล้วนะครับนักกีฬาก็ต้องเตรียมอาหารที่เคยชินหรือว่าคุ้นปากไปเองนะครับ งานนะครับ คารีน่านะครับ จริงๆต้องรอลุ้นฟอร์มคารีน่านะครับในไทยแลนด์ลีกนะครับคารีน่าก็มีฟอร์มที่โดดเด่นนะครับเราต้องรอลุ้นกันว่าในระดับชาติจะโชว์ศักยภาพออกมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ขอให้นักกีฬาเล่นด้วยความสนุกมากกว่านะครับรอบนี้เพราะไปแบบ ฉุกละหุกนะครับการไปครั้งนี้การซ้อมหลักๆอยู่ที่อิตาลีทั้งหมดเลยนะครับ ตะวันแสงอบนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเตรียมเรื่องเกี่ยวกับเอกสารนะครับ ตันคลิปน่าเครียดเลย ก็เป็น อัมพรยะผานะครับอัมพรยะผาก็เสียสละอย่างมากเลยนะครับก็ต้องฝากลูกชายนะครับฝากลูกชายไว้ที่คุณแม่นะครับ เจ้าตัวก็ต้องไปลุยที่อิตาลีเป็นเวลาเกือบเดือนเลยนะครับเป็นเดือนๆหากถ้าไม่มีการเปลี่ยนชุดนะครับยกเว้นมีการเปลี่ยนชุดนะครับอัมพรก็อาจจะกลับนะครับเพราะว่าอัมพรก็ต้องดูแลลูกนะครับ คุณลภานะครับคุณลภาก็เป็นตัวเซตจาก Diamond Food นะครับ จะมีผู้เล่นประมาณ 5 คนนะครับที่เล่นเกมในระดับชาตินะครับเราก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับว่าศักยภาพของผู้เล่นหน้าใหม่ทั้ง 5 คนจะโชว์ศักยภาพออกมาในระดับทีมชาตินี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็กัปตันคนใหม่นะครับกัปตันแขกนะครับ เป็นทีมโค้ชนะครับเป็นโค้ชคนใหม่นะครับ จริงๆกัปตันแขกนะครับก็คุ้นเคยกับ ทีมนักกีฬาทีมนี้ดีนะครับเพราะว่าเล่นในรุ่นเดียวกันแล้วก็ไปในระดับเอเชียนเกมระดับซีเกมมาหลายครั้งนะครับการคุมเกมก็ไม่น่าจะยากนะครับไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ปรับจูนกันยากนะครับก็รอลุ้นนะครับสำหรับโค้ช แขกนะครับโค้ชแขก นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของสาวๆทีมชาติไทยของเรานะครับที่ เตรียมพร้อมไปลุยศึก VNL 2021 ที่ประเทศอิตาลีนะครับก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับคอยติดตามคอยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับซึ่งการแข่งขันนัดแรกนะครับในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับที่ช่อง 3 นะครับโดยที่ไทยพบกับญี่ปุ่นนะครับเป็นแมตช์ที่สนุกแน่ๆนะครับอย่างที่กัปตันกิฟได้บอกนะครับว่าถึงแม้ญี่ปุ่นจะมีการเตรียมฟอร์มที่ ใช้ระยะเวลาที่เข้าทีมประมาณมากกว่าเรานะครับ2เดือนแต่กับทางทีมก็ เน้นไปที่ความเหนียวแล้วก็ประสบการณ์นะครับมาวัดกันตรงนี้นะครับใครจะ รอดไม่รอดนะครับก็ต้องรอลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับแต่รับรองว่าเป็นเกมที่สนุกแน่ๆนะครับ ก็บรรยากาศนะครับมีศิริมาสุทัศตานะครับมีอัมพรนะครับมี ธีรวรรณแสงอบนะครับ ปูมาริกานะครับ ซึ่งการเดินทางของสาวๆนะครับก็จะเดินทางตอนประมาณตี 3นะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องอีกทีหนึ่งที่ประเทศกาตาร์นะครับหลังจากนั้นก็บินที่ประเทศกาตาร์นะครับไปที่เมืองมิลานอิตาลีนะครับ ก็เป็นภาพหมู่นะครับถ่ายหมู่ครับ ก็เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็รู้สึกนะครับรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาและอยากเชียร์แล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้แฟนวอลเลย์บอลนะครับ เราเป็นคนไทยนะครับเราก็เชียร์ผ่านหน้าจอนะครับ หรือแฟนวอลเลย์บอลท่านใดนะครับที่อยากเชียร์ทีมอื่นๆหากช่อง 3 ไม่ได้มีการถ่ายทอดนะครับก็สามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดที่ Volleyball World นะครับ Volleyball Nation League นะครับก็เข้าไปเช็คข้อมูลแล้วก็สามารถที่จะซื้อนะครับซื้อดูผ่านออนไลน์นะครับก็ สุดท้ายก็ขอให้แฟนวอลเลย์บอลนะครับ มีความสุขในการเชียร์วอลเลย์บอลในครั้งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณภาพสวยๆนะครับจากทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับที่ปล่อยภาพสวยๆของนักตบมานะครับผ่านทาง Facebook นะครับใครอยากเห็นภาพสวยๆก็สามารถเข้าไปดูที่ Facebook ของสมาคมได้นะครับสวัสดีครับ